ดิฉังจะต้องทานอาหารเย็นอยู่เสมอแต่พอมารับถึงแปบตรงที่ซอยสายลมแล้วกลับไปบ้านกินข้าวไม่สะดวกเจ้าขาดทำยังไงดีไม่รับก็คงข่าวถ้ารับไปแล้วกินข้าวไม่ได้วงถ้า,าไม่รับจะทอดที่จะดเ,รรเออดินกรรมฐานนี่เริ่มแล้วการักษาแค่สิบห้าก็พอก็เอางี้สินะยังไงครับหลวงพ่อครับถ้ากินข้าวเย็นนะขาดใช่ไหมกลับไปก็รอดกว่าร้อนใช่ไหม ว่าเวลาจะได้ก็มาทานนสมาทานินแปเข้าวินุมจันทรป่าป่าว่าจมาทานนุ้มาจันทร์ั่ไหมปาี่เขบอกบ่อยๆนั่นเลนแล้วเราก็ยินข้าวได้รักษาช่วงเวลาที่สำคัญยิงแม้ว่าเวลาประเดี๋ยวเดียวแล้วลาพัากิจอันดิป่าอันนี้อันิสงสูงมากใช่วยอนิสงตวเองนะทุกคนนะปาป่าไปกินได้แค่ข้าเย็นข้านร้อน าปฏิบัติฉันเองใช่ใช่เขาเขาเขาลงข้อดีนะสิ้นสั้นก่อนยาวนะไม่สิ้นไม่สั้นไม่ยาวแต่ก็แค่แต่ก็แค่ฮะแต่ว่ารักษาช่วงยาวได้โอ้โแม่ก็ตัวเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ